พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือโยบบทที่เจ็ด มนุษย์มีงานเหนื่อยยากบนแผ่นดินมิใช่หรือ แล้ววันเวลาเขาเหมือนวันเวลาของลูกจ้างมิใช่หรือ เหมือนทาสผู้โหยหาร่มเงา และเหมือนลูกจ้างผู้เฝ้าคอยค่าแรง เช่นเดียวกัน ข้าได้ส่วนมรดกเป็นเดือนแห่งความอนิจจัง และคืนแห่งความทุกข์ถูกกำหนดแก่ข้า เมื่อข้านอนลงข้าว่า เมื่อไรหนอข้าจะลุกขึ้น แต่กลางคืนก็ยาว และข้าก็พลิกไปพลิกมาจนรุ่งเช้า เนื้อหนังของข้าหุ้มด้วยหนอนและก้อนฝุ่น ผิวหนังของข้ามีแผลตกสะเก็ดแล้วปริออกอีก วันคืนของข้าเร็วกว่ากระสวยของช่างทอ และสิ้นสลายลงอย่างไร้หวัง ขอทรงระลึกว่าชีวิตข้าพเจ้าเป็นเพียงลมหายใจ ดวงตาข้าพเจ้าจะไม่เห็นสิ่งดีอีกเลย ดวงตาที่เคยเห็นข้าพเจ้าจะไม่ดูข้าพเจ้าอีกต่อไป ฝ่ายพระเนตรของพระองค์มองหาข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าก็ไม่อยู่เสียแล้ว เมฆจางและหายไปฉันใด ผู้ที่ลงไปยังแดนมรณาก็มิได้ขึ้นมาฉันนั้น เขาไม่กลับไปเรือนของเขาอีก และที่อยู่ของเขาก็ไม่รู้จักเขาอีกเลย สำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่ยั้งปาก ข้าพเจ้าจะพูดด้วยวิญญาณที่ระทม ข้าพเจ้าจะบ่นกล่าวโทษด้วยจิตที่ขมขื่น ข้าพเจ้าเป็นทะเลหรือ เป็นปลาใหญ่หรือ พระองค์จึงทรงวางยามเฝ้าข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าพูดว่าเตียงของข้าจะปลอบโยนข้า ที่นอนของข้าจะแบกรับความทุกข์ของข้า พระองค์ก็ทรงทำให้ข้าพเจ้ากลัวด้วยความฝัน และทำให้ข้าพเจ้าหวาดหวั่นด้วยนิมิต จิตของข้าพเจ้าจึงเลือกที่จะถูกรัดคอ และตายดีกว่าจะเหลือแต่กระดูกอย่างนี้ ข้าพเจ้าเกลียดชังชีวิต ข้าพเจ้าจะไม่อยู่เป็นนิจ ปล่อยข้าพเจ้าตามลำพังเถิด เพราะวันเวลาของข้าพเจ้าเป็นแต่เพียงลมหายใจ มนุษย์ที่ต้องตายเป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์จึงทรงเห็นว่าเขาสำคัญนัก และเป็นผู้ที่พระองค์ใส่พระทัย ทรงเยี่ยมเขาทุกเช้า ทรงทดสอบเขาทุกขณะ อีกนานเท่าใดพระองค์จึงจะละพระเนตรจากข้าพเจ้า หรือทิ้งข้าพเจ้าตามลำพัง จนข้าพเจ้าจะกลืนน้ำลายของตนได้ ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเฝ้าดูมนุษย์ ถ้าข้าพเจ้าทำบาปแล้ว ข้าพเจ้าทำอะไรแก่พระองค์เล่า เหตุใดพระองค์จึงทรงทำให้ข้าพเจ้าตกเป็นเป้าของพระองค์ จนข้าพเจ้ากลายเป็นภาระแก่พระองค์ เหตุใดพระองค์ไม่ทรงอภัยการละเมิดของข้าพเจ้า และนำเอาความบาปชั่วของข้าพเจ้าไปเสีย เพราะบัดนี้ข้าพเจ้าจะนอนลงในผงคลีดิน พระองค์จะทรงเสาะหาข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าก็ไม่อยู่เสียแล้ว